สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าเด็กดื้อ เด็กดื้อถุงทอง ควานโมเอาไปเดินเพิ่งกลับมานะครับผม เดินเล่นให้ได้ออกกำลังกายนะครับผม ก็ยึดลงพี่ป๋องเป็นที่เรียบร้อย ทองถอย ก็นี่ตรงนี้ก็จะมี ยอดอ้อยจากที่บ้านครับเพิ่งตัดอ้อย ก็จะมียอดอ้อยมาฝากเมื่อเช้าขับมา ทองชอบนะครับอาหารอ่อนๆนะครับผม สับปะรดต้นสับปะรดไม่ค่อยกิน กินแต่ ยอดอ้อยอ่อนๆ ครับถุงทอง นี่ก็เป็นเวลาช่วงเย็นๆนะครับผม ถุงทองเพิ่งกลับมาจากเดิน เดินรอบสวนคด ก็อยากให้เดินทุกๆวันนะครับจะได้ออกกำลังกาย ร่างกายจะได้แข็งแรง ยืดเนื้อยืดตัวยืดกระดูก ที่สำคัญเลยก็จะได้ชินกับสถานที่ชินกับรถชินกับรา ชินกับ ช้างเชือกอื่นๆ เดินนี้ก็ต้องมีเพื่อนเดินนะครับช้างเล็กเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะมา อยู่ที่นี่นะครับผม อยู่นี่ก็ยืดเนื้อยืดตัวขึ้นนะครับบ้านก็ไม่มีใคร พาเดินสักเท่าไหร่ ผมก็ธุระเรื่องลูกควานแซมก็ธุระเรื่องลูก แต่จะลิง ได้จะลิงมุนกี่โมง ได้จะลิงมุนไปจับยา ถุงทอง น้องเล็กของบ้านนะผม หลานของพี่เอกแท้ๆเลย นิสัยก็ดื้อซน ชอบ เล่นไปเรื่อยเปื่อย ถ้าอยู่ก็ จะให้กลางวันก็ผูกป่านะครับกลางคืนเขาเข้ามาบ้านเพื่อให้ได้ ออกไปยืดเส้นยืดสายในป่า ถ้ามาอยู่แต่ที่เดียวก็จะเก็บกดนะครับผม <coughs> โรงเจ้าถุงทองก็รออีกนิดนะครับ รออีกนิด ไม่รู้รออะไรเหมือนกันนะ <laughs> แต่จะทำให้อยู่ครับ เราคิดอยู่ว่าจะทำแยกหรือจะทำรวมกับพี่ป๋องเลยนะครับผม ถ้ารวมกับพี่ป๋องก็ต้องอาจจะต่อไปด้านหน้านี่ครับนี่ แต่ถ้าทำแยกก็ยังด้านหลังนู่นเลย แต่อาจจะทำทรงหมาแหงนก็รอดูงบประมาณ ส่วนเหล็กซื้อมาบางส่วนแล้ว ซื้อมาไว้นานแล้ว ไม่ใช่สนิมกินหรอบ่ เราชอบทำอะไรล่าช้าอย่างนี้นะครับ ทองชอบเล่นดินนะดู ชอบเล่นดินเป็นชีวิตจิตใจ แม่เขา ยายเขาก็อย่างนี้นะครับ แม่เขาอย่างนี้ครับ ชอบเล่นดิน ได้ยอดอ้อยเราทำสนุกอร่อยเขานะครับ ยอดอ้อยจะกินง่ายนะครับ มันจะอ่อนนะครับ แล้วก็ใบก็กินได้ครับ มันเล่นดินอีกแล้ว ชอบเหลือเกินกับดิน ดินก็เหมือนกับแป้งครับ อาบน้ำเสร็จต้องปะแป้ง มาอยู่นี่หวังว่าจะได้ยืดเส้นยืดสายและจะโตขึ้นนะครับผม ปรับก็ให้มาอยู่กับสังคมนะครับ อยู่แต่เชือกเดียวก็จะแบบ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะอยู่ในคนหมู่สูงหมู่มากนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ของเจ้าถุงทองนะครับ เด็กน้อยวัยกำลังซนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ